ก็สวัสดียามเช้าครับผม วันนี้พบกับพวกเราอีกแล้วครับ ทีมงานสายคลองพาเพลินครับผม วันนี้เราจะไป รับ คู่กายนะครับ คู่กายของผมและพี่อาร์มครับ แล้วก็มีพี่ออสตามไปด้วยคนครับ แล้วก็พี่ยศไม่รู้ไปทำอะไรครับผม
เจอไปครับเนี่ย
<laughs> ก็ไปติดตามรับชมครับผม วันนี้บรรยากาศบ้านช่างวุฒิจะเป็นยังไงพาบุกลังเลยครับผม หวานเจี๊ยบ ใกล้ถึงแล้วครับผม
ไปบางใหญ่บางคูลัด
ใช่หรือเปล่าไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวก็รู้นะพี่ยศ
ว่าหลงเป็นไง
ว่าหลงเป็นยังไง
หลงลืมมันมา
เดี๋ยวสิริพาไปทัวร์
เหลือประมาณ3 กิโลครับผม
เราจะให้เราไป
นี่ครับ
ทางเข้า
อีก 300 เมตร
ใหญ่
จุดหมายของคุณจะอยู่ทางซ้าย
อ๋อนี่ไง
ใกล้แล้ว
ไหนอะ
บุกบ้านช่างวุฒิครับผม มาถูกหรือเปล่าไม่รู้สิริพามา
ชินได้เป็นต้นไม้กำแพง
น่าจะถึงแล้วนะครับผม
บ้านเลขที่ 32/17
ใช่หรือเปล่าก็ไม่รู้
นี่ครับเพื่อน
เดี๋ยวรู้เรื่องครับรู้เรื่องครับผม
ไปยิงปลาครับ
ช่างไปนวดอยู่แน่เลยครับผม ใช่บ้านเขาหรือเปล่าก็ไม่รู้ <laughs> โอเคครับผมเดี๋ยวติดตามรับชมครับนี่ถึงแล้วครับผมเมื่อกี้ไปเข้าซอยไหนก็ไม่รู้
ไม่ใช่เรา เนี่ยจำได้แล้วเนี่ยพี่บอกแล้วซอยนี้ซอยนี้
นี่แหละนี่แหละ <laughs> นี่ครับ เมื่อกี้ไปเข้าซอย1ใช่ไหมอาจารย์อาม
หมาเห่าลูก
เดี๋ยวรู้เรื่องครับผมเข้าเมื่อกี้เข้าผิดซอย
สิริพาไป
แล้วเขาเอาหมวกกันน็อกไปแขวนทำไม
เอา
ที่ต่อ
เขาจะปานะมันปา
ถึงแล้วครับผมบ้านช่างวุฒิครับ บุกลังช่างวุฒิวันนี้เดี๋ยวรู้จักหวานเจี๊ยบ
ใครลอก
นี
เที่ยวแล้ว
่ ไปครับบุกบ้านช่างวุฒิ
ของจริงของ
มีของฝากนะครับ
อะไรนึงไงนึงไง
มาแล้วมาแล้วมาแล้วดี
เดี๋ยวดีครับ
ดีครับครับ
สวัสดีครับช่าง
เข้าซอยหนึ่งอ่ะ
ไปซอยหนึ่ง
ไปอยู่หน้ามานั้นตั้งนาน
ไปนู่นเลยดิ
บอกใช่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 แน่นอน โอเคครับผม
ของฝากไง
เอาของฝากช่าง
ช่าง ของฝากนครนายกของเด็ด
ขอบคุณครับผม
ทีเด็ดครับ
ดักเอาเหรอ อันนี้ fiber optic รุ่นไหนเนี่ย
ของจริงอ่ะ
ทำ
พี่อันนี้ fiber optic รุ่นไหน
อือ นี่ครับ
ทำแบบนี้นะ
นี่
ผมไม่ต้องเปลี่ยนหรอกยังแม่นเหมือนเดิมใช้เหมือนเดิมเลยแหละ
แต่เป็นทรงที่ชอบ
พอดีมือ
พอดีอยู่เนี่ย เอาของใครไปดูเอากลับด้วยนะก็บอกเนี่ย
นี่ เนี่ยของผมอันนี้
ดูเป็นไงจันยศ ของจริงไหม
กิ่งติงนัง
อืม
พี่แมนสาว
ไหนของผมเนี่ย
เนี่ย ออนของออนไหนจำได้ไหมเนี่ย
ได้ดิปีกเขาไม่เหมือนชาวบ้านเขาหรอก
นี่ของจานามแน่เลยเนี่ย
ติดมือเหรอ ไอ้ล็อกอันนี้ดีเว้ย
ของเราจับของเขาหน่อย
เท่ดีว่ะ นะ หนาดีเว้ย
อืม
ปังปัง
ใกล้เคียง
เลขสวยอ่ะ
แสดงว่าไอ้นั้นผมประมาณของผมประมาณ32เนี่ย อันนี้ประมาณ32
งานสวยจริงๆครับ
32 33มันได้อยู่
สวยสวยมากสวยจริงว่ะ นี่ครับ
ก็ดูสวย
ชอบใจใหญ่เลยครับผม โอ้โหงาน
จับของเขาหรือเรียงไม่สวยแล้ว ต้องมีต่ออีกกระบอกนะเนี่ย
ต้องต่อ
มาแล้วครับต้องต่อ
ของจริงอ่ะสวยจริง
เราได้เรามาเราเอาของช่างก่อนเราใครจะอะไรไม่รู้อะใครได้ปืนเนี่ยผมได้ไอ้เนี่ย
ถอดปีกนี้ก่อนเอานี้กลับไปก่อนได้ป่ะไม่ต้องสั่ง นะพี่ถอดปีกเขาออกก่อนแล้วปีกเราใส่แล้วกลับไปเลยใช่ป่ะ
อะ เออ
ถูกใจเขาเลยครับผม
นี่มันกี่เซน
สวยทุกลำอ่ะ
จะยาวกว่า
นี่ถ้าอยู่ในห้องอันนี้เบอร์ตองอ่ะ
เบอร์ตองนะ
ในห้องกระจกอ่ะ
โคตรแวบเลย ก็ วันนี้ครับมารับปืน คู่กายของผมครับ ก็เป็นไม้อะไรครับช่าง
เป็นไม้พยุงทั้งลำครับพยุงไฟครับ
เป็น ไม้พยุงไฟทั้งลำนะครับผม
ใช่ครับเป็นรากไม้ครับตัวนี้
ก็สนใจนะครับ สั่งทำได้กับช่างวุฒิ
ได้
นนทบุรีครับผม
ได้ครับผม
ก็ช่วงนี้คิวนานหน่อยนะ
ใช่อยู่ยาวครับกรกฎาครับกรกฎาปีหน้าครับ
ต้อง รอหน่อย โหยาวยาวจริง ผลงานสวยจริงครับผม มาดูด้วยตัวเองแล้ว โอ้โห
คุ้มกับการรอคอยแน่นอน
อยากเอากลับบ้านทั้งหมดเลย ก็แนะนำหน่อยครับว่า มือสอดราคาเท่าไหร่กำคอราคาเท่าไหร่ ไม้ประดู่ราคาเท่าไหร่ครับ
ผมก็ประดู่ก็เริ่มต้น6,000ครับ
ประดู่เริ่มต้น 6,000 นะครับ
ใช่ครับส่วนชิงชัน7,800ครับ
ชิงชัน 7,800 นะครับผม
ใช่ครับผม ก็จะมีพวกมะลิดมะลิดก็จะอยู่ประมาณถ้าทั้งลำจะเป็นประมาณ12,000ครับ
ครับผม
ส่วนพยุงทำรางแต่เป็นพยุงธรรมดาครับเจ็ดสีก็อยู่ประมาณ10,000
อ่าฮะ อ่าฮะ
ถ้าพยุงฝ่ายอย่างนี้ก็12,000ครับ
ครับผม ก็ ราคาก็ ไม่น่าเกลียดครับผม จับต้องได้ของดีคุณภาพ
ครับผม
บอกเลยมีกระบอกหนึ่งต้องมีกระบอกสองและกระบอกสามตามมา
จริงไหมมอสจริงไหม
ปกติ
<laughs> มันเรื่องจริงครับ
อันนี้มันเรื่องจริงครับ
ใช่
โหมา
นี่ ถ้าช่างให้ก็จะเอากลับให้หมดเลยเนี่ย
บอกเลยพร้อมโอนเลยเนี่ย <laughs> บอกของจริงครับช่างวุฒิก็ไม่ไกลครับเดินทางมาประมาณ1
ได้ครับ
ชั่วโมง
ถ้าไม่หลงนะ
ถ้าไม่หลงนะ
ถ้าไม่หลง
เล็งง่าย
ก็ถ้าสนใจก็รอคิวหน่อยครับผม ของดี
ถ้าไม่ใส่ลูกนี่ save ไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ครับ จะมีพวกเป็นไก่ละหังจะเซฟได้
อ๋อในไกลระฆังจะเซฟได้
แล้วนี่ไก่แหละ
อันนั้นเป็นพวกไก่สับชิ้น
ไกล3 ชิ้น อันนี้ไกล เอาช่างเจี๊ยบมาให้เอาช่างเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบเลย
เบื่อหมาเห่าใครเจม ดัง
มันดังฮะ
งั้น กลางคืนนี่รู้เลยนะ
แอบยิงไม่ได้เลย
ผลงานกรกฎา โอ้
ปีหน้า
ปีหน้า รอได้ป่ะจันยศ ของจริง สวยสวยงามจริงอ่ะ ผมเห็นในรูปยังไม่ขนาดนี้นะ ผมมาเจอของจริงโห งามจริง
ก็ของจริงอ่ะ
อันนั้นในรูปไงในรูปของปลอม
ก็ของจริงอ่ะ
สวยจริง ดูชัก65กระบอกนี้ตรง
จะเป็นของใคร
อันนี้ของช่างเองเลยใช่ไหมเนี่ย
ใช่ครับ
ช่างทำไว้
ทำไว้สองลำ
ทำไว้สองลำของช่างเองนะ
ดูลงไม่ได้อยู่กับช่างนานหรอก
นั่นไหนอีกลำอ่ะ
สงสัยเดี๋ยวจูนเอากลับเองดีกว่าเนี่ย
ไม่ต่อแล้ว ไปดูนอก มันมัดคอกันเหรอวะ
เอาแล้วเอาแล้วเนี่ยเอาแล้วเดินไปดูแล้ว
เฮ้ยป้อมสวย
โหลายนะพี่อาร์ม
ใช่
ผ่านไหม สุดจริงอ่ะบอกเลย ถูกใจอ่ะ งานสวยจริง ไหนพี่อาร์มเอา มือสอดขึ้นมาโชว์หน่อยพี่
นี่สวยอ่ะ
นี่มือสอด นี่น่าจะเป็นพยุง อยากเอากลับทุกลำเลยนะพี่อาร์ม เข้ามือดีจังเลย ก็ฝากติดตามครับผลงานปืนยิงปลาช่างวุฒินนทบุรีครับผม
ถ่ายยังไง
โอ้ ฝาเต็มเลยอะ
ยัง
ยิงฝาด้วยพี่นู่นฝาเราดูแล้ว
เอาเทสฝาดิ
ไม่เขาถ่ายได้อย่างไร
หายแล้ว
อะไร
ถ่ายแล้วเหรอไหนฝาวะเนี่ย
นู่นฝาไปนู่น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 แล้ว
นั่นน่ะฝาแล้ว
ไหน
นู่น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 
เนี่ยเหรอ
นู่นเลย อันนู้นอันไกลนู่นไง
อันไหนวะ ฝาเขียว
นู่นไงเกี่ยวนู่นไง
โอ้โห นู่นฝาน้ำเงินน่ะ
ฝาน้ำเงิน
เล็งทับได้เลยพี่
เฮ้ยจ้ะ
บอกแล้วของจริง
ไม่โดนนะพี่ถ้าโดนต้องเข้า
ไม่โดน ใกล้
อุ้ย
เฮ้ย
แน่นอนว่ะ
ไม่ต้องเล็งมากเลย
ไม่ลังเลงเรียงกันเยอะแยะ
เล็งเยอะมือสั่น
ของจริงอ่ะโดนเลยเป็นไง เขายิงโดนมาอาจารย์ยศยิงไม่โดน
โดนที่ไหนล่ะ เหมือนกันเนี่ย มีเราอะหนักกว่าเขาเลย เป็นคืบ
ไม่พอดีเมื่อคืนจับมาไง
มันต้องงั้นเนี่ย ขาเขออ่อนเลยเนี่ย
เอาแล้วครับผม
อ๋อนี่ของเราเองเหรอ
อยู่ไม่ได้ครับ เอามั่งครับจันยศ
บ้าง แล้วอันนี้ใส่ไม่ได้อะเดี๋ยวตัดใหม่เดี๋ยวเราค่อยตัดใหม่
ใส่ได้พี่ยาวอะไรดิ
เอาดิเอาดิเหมือนใครอ่ะ
เฮ้ย
เนี่ย
แจ๋วเลยอ่ะ
ไม่เหมือนใครเอา
เออไม่เหมือนใครด้วย
อันนี้แหละ
เออแน่นอนโถ
พี่จะเอาก็ละเอาสิเหมือนใครมันก็ไม่ใช่พี่อะดิ
นี่
เนี่ยอย่างเงี้ย
เออนะ
มีลาย
ตัดมาแค่4 อันมั้ง ไอ้รูปอย่างเงี้ยนะ
โหแจ๋วเลยว่ะ
ปวดหัวยังช่างเหรอ
ของจริงอ่ะ
โอ้โหนี่ดูดินี่
นี่เออ
แจ๋วอ่ะ
เฮ้ยเรานี่มันแปลกประหลาดกว่าเพื่อนนะเนี่ย
ธรรมดาก็ไม่ใช่พี่เด็ พี่จะเอาละเอานี่
ของจริง
นะลายแปลกๆไง
เออแน่นอนว่ะ หวานเจี๊ยบครับ
ของจริง ขำอะไรวะ ของจริงไงของจริงไง
อยู่ไม่ได้
ชนะเป็นไงครับผม
ปวดหัว
ปวดหัว
ช่าง ติดจูนหวานเจี๊ยบ
เอาปีกหนูใส่ไปเลยก็ได้
แหมติดจูนหวานเจี๊ยบ
ก็เดี๋ยวหนูโอนตังค์ให้ไง
เข้าทาง เข้าทางเนี่ย
เข้าทางเลย นี่ครับ นี่ทีแรกช่างจะทำให้ผมครับ
นี่ผมเอาไปผมก็ยังไม่ทำสี
แวบเลย
ก็ยังไม่ทำสีหรอกยิงให้ฉ่ำก่อน
ต้องยิงก่อนใช่ไหม
ไม่ใช่สีมันจะขึ้นมา
นี่ครับ
สีไม้
ช่างวุฒินนทบุรี
เข้มขึ้นมาอีกแล้ว
หวานเจี๊ยบ
สีไว้เหรอ
โอเคนะพี่อาม
สวยงาม
สวยงามของจริงอ่ะ ต้องบุกมาถึงที่ถึงจะรู้ว่าสวยไม่สวย
ไม่มาเดี๋ยวคาใจ
นะ
ไม่มาเดี๋ยวคาใจ
ลงก็มองใจอ่อนได้
ปลาตัว7 โลน้ำขวด
เจ้าแกะ ก็เดิน
ทำอะไรกันกิ๊กกักกิ๊กกัก ดู
ต่อ
นั่นแน่ นี่ของจริง เฮ้ย
จริงอ่ะ มือหลุดอ่ะ
โอ้ยจานน้ำนี่แน่นอนนะ
แพ้มันแพ้
มันแท้
เห็นอย่างนี้เหรอ
โอ้
โอ้อย่าง
จุ๊จุ๊อ่ะ
งามอย่างงามอ่ะเก็บตังค์คนละ20เล่นแต้มไม่ได้ซื้อ ยี่เล่นแค่20 บาทแต้มใครได้เยอะที่สุด
เอาไป
เอาไปแล้วก็มีปลาไซส์ ถึงแล้วผมก็ พอจ่ายตังค์กันได้คราวนี้มึงเป็นศัตรูกูละเอาละเอาละ
มีละ
แตกกันฮึกเลยคราวนี้โอ้โหขิงกันที่หมายเลย มีบางคน
ก็รับ คนละลำคนละลำกลับบ้านครับผม
ของดี สวยจี๊ด
ของดีนนทบุรี
จริงอ่ะ
เรานี่
ทุกที่
ได้กับเขาด้วยเหรอ
<laughs> มาไม่ได้เกี่ยวเขาเลยได้ปืนกลับบ้านเอาดิ นี่
ของดีนนทบุรีครับผม ช่างวุฒิ
เด็กใหม่ไฟแรง
ก็สอบถามได้ครับผม
งานดี ต้องมีแล้วเขาเล่นนะต้องมีบอกให้
ต้องมีนะ
มีตังค์อ่ะมีตังค์
ช่างวุฒิ
<laughs> เขาไม่ให้ฟรีหรอก
<laughs> เป็นไงอาจารย์นามชื่นใจเลยนะ
ยิ้มไปดิ ยิ้มไปดิ
เอาลอง
หวานเจี๊ยบ
เดี๋ยวฝากปืนไว้บ้านใครนะ
ก็วันนี้ขอบคุณช่างวุฒินะครับผมที่เป็นธุระให้
ครับผมขอบคุณครับ
ก็สนใจ ก็ทักไปหาที่ Facebook ได้เลยครับ
ได้ครับใช่ครับผม
ชื่อ Facebook อะไรครับ
ภาษาอังกฤษครับพุทธิพงศ์ครับ
วุฒิพงศ์นะครับผม
ใช่ครับผม
ก็ฝากติดตามน้องด้วยครับ
ผลงานดีฝีมือเนียน
ช่างใหม่ไฟแรง หวานเจี๊ยบ
การันตีคุณภาพ
สายคลองพาเพลินการันตีคุณภาพครับ
นี่คนแรกนี่
โอเครถขึ้นไปเรียงครับผม
ของผมก่อนของผมอยู่ไหน
มา เอากลับบ้านแล้ว
ไปถึงไหนกันต่อเนี่ย
กลับบ้านครับผม เดี๋ยวพี่ออสมีงานต่อ เดี๋ยวผมไปบุกบ้านจันยศ
ไม่เอาไม่ต้องไปแล้ว
<laughs> แหม เดี๋ยวพาพี่อาร์มไปหาล่า
พาขึ้นก็ได้ผมลงก่อนได้ไหมไอ้นี่
ไอ้นี่ดีกว่า พาพี่อาร์มไปล่าสวาย แม่มีปอกใช้ทุกคนเลยนะ
ไม่มีก็เชิญให้เหมือนกัน แต่ปัญหาคือผ้าไม่มีรองนี่มีปะ
ไม่มีอะ
แทกอยู่แล้วเนี่ย
ไม่แท้หรอก